สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันสิบเจ็ด นะครับอยู่กับอาชวิทางอาร์เซนอลดิครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะไม่อยากพูดคำนี้เลยนะครับแต่ว่าพวกเขาบุกไปเอาชนะฟูแล่มได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับโดยจบครึ่งแรกเนี่ยก็ยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้ประตูออกนำไปก่อนแต่ว่าพอสกอร์ออกมาแบบนั้นเนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะได้ลุ้นพอสมควรนะครับแต่ที่ไหนได้กลับมาครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็สามารถโชว์มาตรฐานที่เหนือกว่านะครับยิงประตูขึ้นนำฟูแล่มได้อีกนะครับแล้วก็ตอกย้ำชัยชนะด้วยประตูชัยสามประตูต่อหนึ่งของเดียโก้โชต้านะครับก็ทำให้พวกเขาเก็บได้เพิ่มอีกสามแต้มตอนนี้มี เจ็ดสิบสี่ แต้มเท่ากับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับโดยผลต่างประตูได้เสียของพวกเขาเนี่ยก็เป็นรองอาร์เซนอลอยู่พอสมควรนะครับอาร์เซนอลมี เจ็ดสิบสี่ แต้มจากการแข่งขัน สามสิบสาม นัดซึ่งลิเวอร์พูลก็แข่งไป สามสิบสาม นัดเท่ากันนะครับสกอร์ก็เท่ากันด้วยผลต่างประตูได้เสียของอาร์เซนอลห้าสิบเอ็ดนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยสี่สิบสามในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะแข่ง เอฟ เอ คัพไปนะครับก็ต้องให้เวลานักเตะได้พักฟื้นประมาณหนึ่งนะครับพวกเขาถึงจะมีเกมการแข่งขันซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าพวกเขาจะสามารถแบกรับความกดดันที่จะต้องไล่ตามคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลได้มากน้อยขนาดไหนนะครับรวมถึงสภาพร่างกายของนักเตะก็อาจจะผ่านศึกหนักมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยโปรแกรมน่าจะเบาบางขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีนัดตกค้างเข้ามาแทรกทำให้โปรแกรมมันก็อาจจะยังคงหนาแน่นอยู่บ้างในบางสัปดาห์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นความจำเป็นนะครับที่ทีมใหญ่ที่จะต้องลุ้นหลายแชมป์เนี่ยจะต้องสามารถแบกรับเอาไว้ให้ได้นะครับอาร์เซนอลเองก็หนักเหมือนกันนะครับหลังจากที่กลับมาจากมิวนิกแล้วก็มีเวลาพักไม่มากสามารถเก็บสามแต้มจากวูฟแฮมตันได้ในฐานะการไปเล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็ไม่เสียประตูด้วยทำสถิติไม่เสียประตูในการเล่นทีมเยือนหกนัดติดต่อกันเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเอาละในสัปดาห์นี้เนี่ยพวกเรายังจะต้องลงทำการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะตกค้างนะครับที่จะต้องต้อนรับการมาเยือนของเชลซีโดยจะแข่งขันกันในคืนวันอังคารนี้นะครับเวลา สองนาฬิกาก็มาดูความพร้อมกันหน่อยนะครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งจะบุกไปเชือดวูฟแฮมตันมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนเชลซีผู้มาเยือนเนี่ยก็เพิ่งจะอกหักจากการพลาดท่าตกรอบสี่ทีมสุดท้ายของ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลนี้ไปด้วยการโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเฉือนชนะไปในช่วงท้ายเกมนะครับโดยพวกเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำได้หลายครั้งแต่ว่าไม่มีความเฉียบคมมากเท่าที่ควรนะครับก็ทำให้แพ้ไปซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เอาชนะโคเวนทรีมา ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับถึงแม้พวกเขาจะยิงนำโคเวนทรีไปถึงสามประตูต่อศูนย์ในช่วงเวลาปกติแต่ก็โดนตามตีเสมอจนได้นะครับแล้วสุดท้ายเกือบจะตกรอบในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยโชคดีว่าทางผู้เล่นของโคเวนทรีซิตี้เนี่ยล้ำหน้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในช่วงการยิงจุดโทษเนี่ยคนแรกของแมนยูเนี่ยก็คือคาเซมิโร่นะครับแล้วก็ทำได้ไม่ดีพอนะครับโดนผู้รักษาประตูโคเวนทรีเนี่ยเซฟเอาไว้ได้ยังไงก็ตามโคเวนทรีก็มาพลาดเองนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยิงจุดโทษเอาชนะแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับโดยจะเข้าไปชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีความหนักอกหนักใจอยู่บ้างระดับหนึ่งนะครับดีกว่าที่จะเป็นโคเวนทรีซึ่งน่าจะเป็นงานที่ง่ายกว่าที่พวกเขาจะจัดการได้เอาละกลับมาที่เชลซีนะครับตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่ในอันดับที่เก้านะครับมีสี่สิบเจ็ดคะแนนแต่ว่าลงเล่นไปเพียงสามสิบเอ็ดเกมเท่านั้นเองนะครับทำให้ยังมีโอกาสที่จะทำแต้มแซงคู่แข่งหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพื่อที่จะคว้าโควต้าในการไปเล่นฟุตบอลยูเอฟ่ายูโรปาลีกนะครับในฤดูกาลหน้าโดยเกมนี้นะครับจะแข่งขันกันที่เอมิเรตส์สเตเดียมโดยมีไซมอนฮูเปอร์เป็นผู้ตัดสินในสนามนะครับส่วน วี เอ อาร์ ก็จะเป็นปีเตอร์แบงค์ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football หนึ่งและก็สองนะครับผลงานการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่ามากนะครับในช่วงห้านัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลเอาชนะได้ถึงสี่นัดนะครับเสมอหนึ่งนัดซึ่งก็คือนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับโดยเชลซีเนี่ยก็ได้ลูกยิงแบบฟลุกๆของมุดริชนะครับเกือบจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยแพ้ไปเหมือนกันแต่อาร์เซนอลเองก็ได้ลูกยิงแบบจะเรียกว่าผีจับยัดก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำนั้นได้ไหมคือมันก็ตั้งใจยิงอะแต่ว่ามันยิงดีมากนะครับแต่ว่าดิแคนไรส์เนี่ยก็ยิงดีมากนะครับในช่วงท้ายเกมแล้วด้วยซึ่งก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเก็บหนึ่งแต้มออกมาได้จากสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีเนี่ยก็เป็นทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีนะครับซึ่งก็น่าจะสร้างความหนักใจให้กับอาร์เซนอลได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวอาร์เซนอลเองก็เป็นทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีเพราะฉะนั้นมาเจอกันเองเนี่ยมันก็น่าสนใจว่าจะออกมาแบบไหนยังไงเพราะว่าในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลเจอแต่คู่แข่งที่มาเน้นตั้งรับแล้วรอสวนกลับทั้งนั้นเลยแม้ว่าจะเป็นทีมใหญ่อย่างไบเอิร์นมิวนิกเองก็เล่นแบบนั้นทั้งสองนัดเลยวิลล่าก็มาเล่นแบบนั้นนะครับกับการที่ต้องมาเจอเชลซีซึ่งก็เป็นทีมอุดมไปด้วยนักเตะพรสวรรค์แล้วก็เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดีทีมหนึ่งเนี่ยก็น่าสนใจว่าพวกเขาจะมาเล่นแบบตั้งรับแล้วรอสวนกลับเพื่อเอาแต้มหรือว่าจะเล่นแบบ entertain คนดูเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองก็เป็นทีมระดับท็อปที่พร้อมจะ ทำเกมรุกเพื่อที่จะเอาประตูมากกว่าที่จะมาตั้งรับแล้วรอสวนกลับซึ่งจริงๆแล้วมันได้ผลดีนะครับกับทีมที่เล่นแบบนั้นกับอาร์เซนอลแต่ว่าก็ต้องตั้งรับให้เหนียวแน่นการเจอกันก่อนหน้านั้นนะครับของทั้งสองทีมอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้สามประตูต่อหนึ่งในนัดที่สองของฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นบุกไปเอาชนะเชลซีได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฤดูกาลก่อนหน้าโน้นก็เอาอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้สี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับแล้วก็บุกไปเอาชนะเชลซีได้สี่ประตูต่อสองเท่าที่ดูจากสถิติการเจอกันเนี่ยก็ดูว่าไม่น่าใช่เรื่องที่อาร์เซนอลควรจะต้องกังวลสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้สามแต้มเนี่ยก็สำคัญกับทั้งคู่การเก็บได้คนละหนึ่งแต้มเนี่ยมันจะไม่ดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับก็เชื่อว่าทั้งโปเชตติโน่แล้วก็อาร์เตต้าเนี่ยน่าจะได้งัดแท็กติกขึ้นมาสู้กันแบบไม่มีอะไรจะเสียนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมนะครับทางอาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นบุกไปแพ้กับไบเยิร์นมิวนิกศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อสองเสมอกับไบเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อสองในเอมิเรตส์สเตเดียมแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะถล่มไบรตันมาสามประตูต่อศูนย์แล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็เอาชนะลูตันทาวน์ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็เพิ่งจะมาสะดุดเอาสามนัดหลังเนี่ยแหละแล้วตอนนี้อาร์เซนอลก็กลับมาสู่เส้นทางได้แล้วนะครับหลังจากที่บุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันได้สองประตูต่อศูนย์ก็ต้องดูว่าจะสามารถสร้างสถิติที่ดีต่อเนื่องไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับส่วนทางเชลซีเนี่ยนัดล่าสุดพวกเขาเล่นใน เอฟ เอ คัพนะครับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเอาชนะเอเวอร์ตันไปหกประตูต่อศูนย์บุกไปเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็เล่นในบ้านก่อนหน้านั้นเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สี่ประตูต่อสามแต่ยังไงก็ตามก่อนหน้านั้นพวกเขาก็เสมอทีมที่หนีตกชั้นอย่างเบอร์ลี่นะไปสองประตูต่อสองเรียกว่าผลงานก็ไม่ค่อยมีความคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับก็หวังว่าในค่ำคืนวันอังคารนี้จะเป็นอีกวันที่อีกวันที่ย่ำแย่ของพวกเขานะครับส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยจะยังไม่สามารถใช้งานยูเรียนทิมเบอร์ได้นะครับอาร์เตต้า เตรียมที่จะส่งนักเตะลงเล่นในทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะเพื่อเรียกความมั่นใจเรียกจังหวะของเกมก็เป็นหนึ่งใน process ที่อาร์เตต้าเนี่ยใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะสำหรับนักเตะที่พักฟื้นจากการบาดเจ็บยาวๆมาแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับสู่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องไปผ่านกระบวนการชุบตัวกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด กันซะก่อนนะครับส่วนทาเคโรโทมิยาสึเนี่ยมีข่าวว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คงจะต้องรอฟังจาก press conference ของมิเกล อาร์เตต้าอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถกลับมาเป็นตัวเลือกได้ไหมแต่ว่าถ้าไม่ได้ยังไงเนี่ยก็อาจจะเป็นน่าจะเป็นโอกาสของ ยาคุบคิวิออนะครับเพราะว่าการเจอกับเชลซีซึ่งมีเกมริมเส้นที่หวือหวาอย่างมิเคโลมุดริชรวมถึง มาดูเอเก้อะไรเงี้ยก็น่าจะต้องใช้ตัวผู้เล่นที่มีความสูงใหญ่แล้วก็เบียดปะทงปะทะอะไรแบบเนี้ยจะได้ไม่เสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างมากมายนักนะครับแต่ว่าซินเชนโกเองก็มีข้อดีในเรื่องของการช่วยทำเกมรุกแต่เชื่อว่าอาร์เตต้าจะเล่นแบบเน้นรัดกุมสำหรับเกมนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสของยาคุบคิวิออถ้าหากว่าทางด้านโทมิยาสุเนี่ยไม่พร้อมโดยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับแน่นอนผู้รักษาประตูดาบิดรายานะที่แล้วเนี่ยเพิ่งเซฟช็อตยากๆลูกยิงเผาขนของทางด้านวูฟแฮมตันได้แล้วก็ได้รับคำชมจากมิเกลเรต้าด้วยจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับส่วนแบ็คขวาก็ไม่น่าจะเป็นใครอื่นไปได้นอกจากเบนไวท์ในสถานการณ์นี้แล้วก็แบ็คซ้ายก็อย่างที่เกริ่นไปน่าจะเป็นยาคุบคิวิออนะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็วิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาโกเยสนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์วันนี้เชื่อว่าอาร์เตต้าจะใช้จอร์จินโญ่นะครับเพราะว่าก็ด้วยความที่เป็นอดีตนักเตะเชลซีด้วยแล้วก็ได้พักมาในช่วงกลางสัปดาห์ด้วยนะครับก็จะได้ลงมาประสานงานร่วมกับดีเคนไรส์แล้วก็มาตินโอเดกาดในแผงมิดฟิลด์นะครับส่วนตัวริมเส้นด้านซ้ายเนี่ยทอสซาทำได้ดีมากนะครับก็ก็เชื่อว่าจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงส่วนขวาเนี่ยแน่นอนเป็นบุกุโยซาก้าหน้าเป้าเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นไคฮาแวตนะครับส่วนกาเบรียลเชซุสเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทบนซุ้มมานั่งสำรองแล้วก็อาจจะถูกเปลี่ยนลงมาแทนจอร์จินโญ่เพื่อปรับเปลี่ยนแผนการเล่นในช่วงท้ายเกมถ้าหากว่าอาร์เซนอลยังคงต้องการประตูเพิ่มนะครับในขณะที่ทางฝั่งเชลซีเนี่ยมาริซิโอ โปเชตติโนจะไม่สามารถใช้งานเวสลีย์ โฟฟาน่า ริสเจม เลสลี่ อูโกชุคู ลีวายโควิล เอ็นคุนคู แล้วก็โรเมโอลาเวียนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ระหว่างการรักษาการบาดเจ็บในส่วนของโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูของพวกเขาก็จะต้องรอเช็คว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมนี้หรือเปล่านะครับโดยถ้าหากว่าไม่พร้อมก็จะเป็นโอกาสของจอร์เจเปโตรวิชนะครับแล้วก็ในส่วนของแบ็คขวาเนี่ยจะเป็นมาโลกุสโตซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรยานะครับคู่เซนเตอร์แบ็คของพวกเขาน่าจะเป็นเดียโกซินวานะครับจับคู่กับเทโวซาโลบานะครับมิดฟิลด์สองตัวเป็นมอยเซสไคเซโดจับคู่กับเอนโซเฟรนเดสนะครับในขณะที่สามแนวรุกที่จะสนับสนุนนิโคลัสแจ็กสันในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยก็จะมีโคพาลเมอร์นะครับคอนเนอร์กาเลเกอร์แล้วก็มีเคโลมูดริดโดยเกมนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่ามีความหมายต่อทั้งคู่มากๆหนึ่งแต้มเนี่ยจะไม่พอสำหรับทั้งสองทีมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามด้วยความที่อาร์เซนอลเพิ่งจะผ่านโปรแกรมโหดมาเนี่ยก็ไม่น่าจะมีพละกำลังมากพอที่จะไล่บี้ไล่บทตะบี้ตะบันเอาเอ่อประตูให้ได้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการครองบอลแล้วก็เล่นกันตามช่องนะครับตามจังหวะถ้ามีโอกาสก็เข้าทำถ้าไม่มีก็น่าจะต้องส่งบอลคืนหลังไปนะครับก็หวังว่าจะไม่ทำพลาดแล้วก็ทางฝั่งเชลซีเองก็น่าจะอยู่ในช่วงเวลา ที่ผิดหวังนะครับเรี่ยวแรงก็อาจจะยังไม่กลับมาสู่สภาวะปกติสักเท่าไหร่เพราะว่าก็เพิ่งจะบดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาการเล่นกับซิตี้แล้วก็พยายามจะเอาชนะให้ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ทั้งพลังงานแล้วก็พลังใจมหาศาลนะครับแล้วก็ยิ่งพวกเขาแพ้มาเนี่ยก็น่าจะส่งผลต่อสภาพจิตใจมากเลยทีเดียวแต่ว่ายังไงก็ตามสามแต้มสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเขามากๆก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะต้องเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับเชื่อว่าเกมนี้จะวัดกันในจังหวะเข้าทำแล้วก็ยังเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะมีความเฉียบคมมากกว่านะครับซึ่งถ้าหากว่าเชลซียังใช้นิโคลัสแจ็กสันในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะพลาดโอกาสสำคัญสำคัญสองสามครั้งเป็นอย่างน้อยในในจังหวะที่พวกเขาควรจะทำได้อะไรเงี้ยนะครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะเฉือนเอาชนะเชลซีได้ในที่สุดนะครับสองประตูต่อหนึ่งซึ่งก็จะสร้างความมั่นใจมหาศาลให้กับอาร์เซนอลนะครับโดยถ้าทำได้ก็จะเก็บแต้มเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะครับหนีทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งจะมีคิวลงแข่งในภายหลังนะครับออกไปสี่แต้มแล้วก็หนีลิเวอร์พูลไปสามแต้มก็ต้องดูว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะสามารถรับแรงกดดันได้ขนาดไหนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับติดตามข่าวสารแล้วก็กดไลค์กดแชร์อาร์เซนอลดีครับของเราด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะสนับสนุนเป็นพิเศษตอนนี้ผมก็เปิดช่องทาง Super Thanks Super Chat Super ใดๆให้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ไม่อยากเปิดเพราะว่าไม่อยากจะรบกวนแฟนบอลนะแต่ว่ารู้สึกว่าคอมเมนต์เรื่องของเสียงของไมค์เนี่ยจะเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ผมก็ปรับเปลี่ยนให้แล้วแต่มันยังไม่ดีพออาจจะต้องการการสนับสนุนจากแฟนบอลมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆที่ทำได้นะครับใครไม่สามารถจะสนับสนุนในรูปแบบไหนได้อย่างน้อยกดไลค์กดแชร์ไปก็จะช่วยได้เยอะมากทีเดียวนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับที่ชื่นชอบข่าวสารที่เรานำเสนอนะครับก็ช่วยๆกันนะผลักดันให้เกิดการเติบโตแล้วก็จะนำมาซึ่งการพัฒนาของช่องทางข่าวสารสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลเล็กๆช่องนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับขอบคุณนะครับ